สวัสดีค่ะ Nahathaiนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดกันถึงเรื่องของฮวงจุ้ยนะดิฉันบอกเลยว่าปี 2024 เนี้ยเราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง 3 เรื่องหนึ่งในนั้นคือเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะ จะเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ คือคัมภีร์โยกย้ายฟ้าดินว้าวนะคะก่อนอื่นดิฉันก็ขอเกริ่นถึงหนังสือเล่มนี้ก่อนนะคะ ตอนที่ดิฉันเป็นหนังสือของดร.วิสิตศรีพิบูลนะคะ ท่านอาจารย์คนนี้เนี่ยดิฉันติดตามท่านมาจากหนังสือหลายเรื่องมากตั้งแต่เรื่องกฎแรงดึงดูดนานมากแล้วนะคะ แล้วพอมาเจอเล่มนี้เนี่ยคัมภีร์โยกย้ายฟ้าดิน ดิฉันแค่ฟังแค่หน้าปกว้าวนะคัมภีร์คุณฟังดูสิไม่ใช่แค่หนังสือคำว่าไม่ได้พาดว่าฮวงจุ้ยอะไรทั่วๆไปนะคะแต่มันคือคัมภีร์ แค่ได้ยินคำว่าคัมภีร์คุณเคยได้ยินใช่ไหมคัมภีร์เหมือนในหนังจีนเนี่ยฮะคัมภีร์มันเป็นอะไรที่ดูศักดิ์สิทธิ์มันเป็นอะไรที่ดูโอ้โหมีพลังใครๆก็อยากได้มันคือคัมภีร์ ตอนที่ดิฉันเห็นตอนนั้นเนี่ยฉันแบบว่า ตื่นเต้นมากเลยคัมภีร์พอได้ยินคำว่าโยกคัมภีร์โยกย้ายฟ้าดินว้าวอันนี้ไม่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาแน่ๆเลยนะคะถึงกับโยกย้ายฟ้าดินนี่พอดิฉันเห็นเท่านั้นดิฉันรีบจัดเลยค่ะแม้จะเล่มบางๆแค่นี้แค่110หน้า นะ110หน้าในราคาถ้าจะบอกว่าบางคนอาจจะบอกว่าแพงคือ500บาทแค่เล่มบางๆแค่นี้110หน้า500บาทแต่ไม่ได้ซีเรียสถึงราคาเลยนะคะดิฉันสนใจและแค่หน้าปกเนี่ยดิฉันก็ดึงดูดที่ดิฉันอยากจะซื้อแล้วนะดิฉันก็รีบจัด ตรงนั้นมาได้เรียนรู้แล้วเนี่ยดิฉันขอบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า มันหาประเมินค่าไม่ได้นะคะ500นี่มันถูกกระจ้องไปเลยอ่ะคุณค่าของหนังสือเล่มนี้เรียกว่าประเมินค่าไม่ได้นะคะจากตอนก่อนที่ดิฉันจะได้ซื้อเนี่ยท่านก็บอกอยู่ว่า ดร.วิสิตเนี่ยนะคะศรีพิบูลท่านก็บอกดิฉันก็ได้มาอ่านเนี่ย ท่านก็ได้บอกว่าท่านได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยสินแสที่ไหนว่าดีประเทศไหนประเทศจีนนู่นนี่ที่ไหนว่าเก่งหลายหมื่นหลายแสนเป็นหลักล้านแล้วด้วยมั้งรวมๆแล้วเนี่ยท่านก็ไปเรียนรู้มาหมด นะคะแล้วท่านก็มาย่อยให้เหลือเล่มนี้นะแล้วเล่มที่ล่าสุดที่ดิฉันซื้อมารู้สึกว่าจะซื้อมา เกือบ 4-5 ปีแล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่ท่านมาปรับปรุงอัปเดตใหม่ล่าสุด ตรงนั้นนะคะณปัจจุบันนี้ดิฉันก็ไม่รู้ว่ายังมีอัปเดตใหม่หรือเปล่าแต่เล่มนี้ก็เกินคุ้มแล้วนะคะดิฉันก็นำจัดมาเลยค่ะนะคะต้องขอบอกก่อนเลย มันเป็นอะไรที่มาถึงก็ตื่นเต้นนะคะต้องขอบอกเลยหนังสือเล่มนี้ตื่นเต้นพอดิฉันอ่านโอ้โหวางไม่ลงเลยค่ะนะแล้วก็พออ่านเสร็จ เคลียร์เลยค่ะดิฉันจัดเดี๋ยวนั้นเลยนะคะบอกว่าให้หนังสือจัดฮวงจุ้ยแบบไหนบ้านแบบไหนเสื้อผ้าสีอะไรคนปีนี้ดิฉันเป็นคนเกิดปีจอใช่ไหมคะคศนี้ ต้องเสื้อผ้าต้องสีนี้ตลอดชีวิตนะเรียกความมั่งคั่งร่ำรวยท่านจะเน้นเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเป็นจุดประสงค์ของเราแล้วก็คนส่วนใหญ่ถูกไหม ต้องสีนี้ตลอดชีวิตนะเวลานั่งทำงานต้องหันหน้าไปทิศนั้นทิศนี้ดิฉันจัดหมดเลยค่ะนะขอบอกเลยค่ะอุ้ยตื่นเต้นมากตอนที่ได้มาอ่านแล้วจัดเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะจนแบบว่าก็ทำหมดนะคะ พอทำมาแล้ว พอทำเสร็จแล้ว อะไรรู้ไหม เมื่อถึงจุดหนึ่ง เฮ้ย ก็ทำแล้วนี่ <laughs> ทำไมยังไม่เห็นรวยสักทีล่ะ <laughs> เอ๊ะความมั่งคั่งมันยังไม่เห็นมาเลยอะ เอ๊ะเราจะทำอะไรผิดหรือเปล่าตอนนั้นมีนะคะมีเอ๊ะแล้วนะเอ๊ะแล้วนะคือขออนุญาตวางไปก่อนนะคะเริ่มเอ๊ะแล้วเกิดอะไรขึ้น นี่เมื่อเกือบ 4-5 ปีที่แล้วนะที่ดิฉันซื้อมานะดิฉันเตรียมหมดเลยกระเป๋าสีไหนฉันเคลียร์หมดแล้วนะอะไรที่สีไม่ถูกโฉลกฉันโละเก็บเข้ากลุ่มไปเลยนะเหลือแต่สิ่งที่ใช่นะของดิฉันนี่จะต้องเป็น ปีของดิฉันจะต้องเป็นเสื้อผ้าสีเทาคุณเห็นไหมสีเทานะเป็นหลักแล้วก็มาสีส้มสีน้ำตาล accessory กระเป๋านะให้3สีนี้เท่านั้นในชีวิตของคุณดิฉันก็เชื่อสุดจิตสุดใจนะแต่เอ๊ะทำไปทำมาเอ๊ะทำไมมันยังไม่เห็นน่ะทำไมมันยังไม่เห็นผลก็ยังเชื่อนะคะแต่ว่าดิฉันก็ยังแบบว่า มันต้องเกิดอะไรขึ้น มันต้องมีอะไรพลาด ดิฉันนะดิฉันก็เลยช่วงนั้นเนี่ยพอมันยังไม่เห็นผลดิฉันก็วางมือไปก่อนกับเรื่องนี้แล้วก็ไปโฟกัสหรือทำอะไรกับชีวิตเราก่อนที่มันมีเข้ามานะคะก็ลืมช่วงฮวงจุ้ยไปพักหนึ่งนะคะแต่ก็ยังเป็นหนังสือที่ดิฉันเก็บไว้ตลอดเวลารู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีโอกาสได้ใช้อะไรประมาณนั้นนะคะดิฉันก็วางเรื่องนี้ไปก่อนจนวันหนึ่งจนถึงวันนี้ เกือบ 4-5 ปีแล้วนะคะตรงเนี้ย ดิฉันก็ระหว่างนั้นดิฉันก็เรื่องของฮวงจุ้ยปรับแต่งอะไรดิฉันก็ไม่ได้ทำตามนี้แล้วนะคะ มันดิฉันลืมไปดิฉันลืมไปชั่วขณะเลยลืมไปเลยแล้วกันนะไปโฟกัสเรื่องอื่น แล้วก็ มาถึงวันนี้ ดิฉันเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะดิฉันถูก จากที่เรามีความคิดว่าเราต้องเปลี่ยนแบบนู้นแบบนี้แล้วก็ยังมีอยู่เรื่อยๆเนี่ยแต่ดิฉันก็ลืมไปแล้วเนี่ยแต่ดิฉันก็ยังปฏิบัติอยู่เนี่ย ดิฉันไปดมโฟกัสเรื่องอื่น สิ่งหนึ่งที่ดิฉันค้นพบ นะ ว่าทำไม เราเรียนรู้เรื่องนี้เราทำทุกอย่างแล้วทำไมมันยังไม่ได้ผล นะคะ เราลืมอะไรไป สิ่งที่ดิฉันมาตื่นรู้แล้วก็ค้นพบวันนี้ก็คือ เราลืมปรับฮวงจุ้ยตัวเองค่ะ <laughs> เอ้ยนะคะดิฉันเพิ่งตื่นเนี่ยไม่นานเนี่ยพอดิฉันรู้เนี่ยดิฉันเด้งขึ้นมาเลยนะแล้วก็มาบอกคุณเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้น นะแล้วก่อนพอดิฉันรู้ดิฉันก็เริ่มใช่ไหมเพราะที่ผ่านมาเนี่ย ดิฉันดึงดูดให้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับ การปรับฮวงจุ้ยตัวเองนี่แหละนะสังเกตไหมว่าตั้งแต่ ช่วงหลังมาปีกว่าๆเนี่ยดิฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองหมดเลยนะทุกมิติเลยจากที่เคยเป็นคุณพยาบาลนะ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนู่นนี่นั่นนะดิฉันเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้หมดเลย เนี่ยไปคุณไปดูคลิปนะที่ฉันเปลี่ยนเนี่ยนะ เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะดิฉันเปลี่ยน แล้วดิฉันก็มารู้ว่า พอดิฉันเปลี่ยนตัวเองหมดเลยเปลี่ยนตั้งแต่ข้างในข้างนอกตั้งแต่จิตภายในแล้วก็ภาพลักษณ์ภายนอกเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนฮวงจุ้ยตัวเองเนี่ยสิ่งต่างๆเริ่มกลับเข้ามาดิฉันเพิ่งสังเกตว่าเฮ้ยทำไมดิฉันยังอยากรู้สึกอยากใส่เสื้อผ้าสีเทาอ cเซสซอรี่อะไรที่เป็นสีส้มกระป๋องกระเป๋าสีน้ำตาลเฮ้ยอยู่มาวันหนึ่งฉันมาคือเฮ้ยพี่อันนี้มันเป็นสีถูกโฉลกของเรานี่หว่า นะที่ท่านอาจารย์บอกว่าในหนังสือเจ้าของเนี่ยนะคะท่านดร.วิสิตบอกว่าคุณใส่สีนี้ตลอดชีวิตจะดึงดูดทรัพย์แล้วดิฉันก็เริ่มเห็นนะคะแล้วดิฉันก็เริ่มมาศึกษาเรื่องของหินดิฉันหาตัวช่วยนะจริงๆแล้วเนี่ย ดิฉันปรับตัวเองดิฉันได้เข้ามาเรียนรู้เรื่องพลังงานต่างๆโลกยุคใหม่ที่กำลังเปลี่ยนแปลงนะคะทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมดิฉันวางฮวงจุ้ยนั้นไว้ก่อนอย่างที่บอกใช่ไหมคะทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมนะคะคุณ จะทำอะไรเหมือนเดิมๆไม่ได้และที่สำคัญตัวคุณเป็นเรื่องสำคัญแม้แต่ดิฉันจะบอกคุณให้เรื่องของหินก็ตามนะคะหินว่าเป็นตัวช่วยนะยุคใหม่เนี่ยคุณจะต้องหาตัวช่วยนะคะและสิ่งที่สำคัญที่ฉันเคยพูดกับคุณไปตัวช่วยที่สำคัญแล้วจะพาเราไปได้เร็วก็คือพลังงานธรรมชาติมิติพลังงานทั้งหมดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานหนึ่งในนั้นก็คือหินเพราะหินเป็นพลังงานเป็นดินน้ำลมไฟนะคะเอาหินมาช่วยนะพอดิฉันเริ่มจับหินมาใช่ไหมไหมห้าสีไหมทองอะไรต่างๆพวกนี้ ชีวิตดิฉันเปลี่ยนไปหมดทั้งภายในและภายนอกความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อะไรต่างๆเริ่มเรียงรายเข้ามา นี่คือนะดิฉันมาตื่นรู้ว่าเฮ้ยเราต้องปรับตัวเองก่อนฮวงจุ้ยตัวเองก่อนและพอดิฉันเริ่มปรับเห็นผลดิฉันปรับเปลี่ยนตัวเองเกือบจะได้ 100% แล้วเนี่ยดิฉันก็มารู้ว่า พอเลยฉันก็เริ่มเห็นไหมพอปีใหม่ดิฉันนึกอยากเอาเล่มนี้มาเผยมาแบ่งปันให้คุณดิฉันก็มาเก็ตว่าอ๋อ มันต้องไปปรับฮวงจุ้ยก่อนนะเพราะดิฉันปรับแล้วนะแล้วถึงจะสิ่งแวดล้อมภายนอกพอปรับตัวเองภายนอกภายในหาตัวช่วย จากหินเริ่มที่จะต้อง มาปรับสิ่งแวดล้อมรอบตัวคือฮวงจุ้ย คัมภีร์โยกย้ายฟ้าดินอันนั้นอยู่ตรงนั้นตรงนี้อยู่ตรงนี้เสื้อผ้าหน้าผมยังคงต้องใช้เพราะยังเล่มนี้ก็ยังเป็นอะไรที่ใช่ นะคะเป็นตำราดึกดำบรรพ์มาจนถึงปัจจุบันก็ยังใช้ได้ แต่ว่า เราดิฉันไม่เคยรู้ไงว่าจริงๆมันใช้ได้แต่คุณต้องปรับฮวงจุ้ยตัวเองก่อนนะคะจากที่บอกไปและ ถึงแม้ว่าอีกเรื่องหนึ่ง ถึงแม้ว่า สิ่งที่คุณต้องยอมรับแล้วก็ต้องเรียนรู้นะคะ คุณจะปรับทุกอย่างหมดแล้วก็ตาม ทั้งตัวเองภายนอกภายในหาตัวช่วยทุกอย่างทุกอย่างหมดแล้วก็ตาม ถ้ามันยังคง ไม่ได้ผลได้ในสิ่งที่เราต้องการ คุณก็ต้องถึงจุด คำว่าปล่อยวาง และเข้าใจว่านั่นไม่ใช่เส้นทางเรา นั่นไม่ใช่ของเรา นะคะครูบาอาจารย์ท่านสอนมาดิฉันแทนเองยุคนี้เป็นยุคแห่งการทำงานร่วมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นยุคใหม่ยุคเปลี่ยนแปลงเพราะอะไร ยุคใหม่ยุคเปลี่ยนแปลงคุณสังเกตไหมว่าวันนี้เป็นอย่างนี้โลกเรามันเปลี่ยนเร็วมากสถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมอะไรวันนี้เป็นอย่างนี้พรุ่งนี้เปลี่ยนอีกแล้วแม้แต่คนไม่ใช่แค่สถานการณ์สังคมรอบด้านวันนี้เป็นแบบนี้พรุ่งนี้เป็นแบบนี้มะรืนเป็นแบบนี้คนเราวันนี้คิดอย่างนี้พรุ่งนี้คิดอีกใหม่คิดเปลี่ยนใหม่หรือสถานการณ์วันนี้เจอวันนี้พรุ่งนี้เปลี่ยนมันหาอะไรแน่นอนไม่ได้เลยในยุคนี้เพราะมันเป็นยุคการเปลี่ยนผ่าน แล้วคุณถ้าไม่หาตัวช่วยคุณสังเกตไหมว่าใครก็ตามในยุคนี้ถ้าเขาได้ทำงานร่วมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมคะบางคนบูชาองค์พญานาคองค์พ่อพญายมหรืออะไรก็ตาม ชีวิตเขาจะไปเร็วมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือมิติที่ไม่ใช่มิติทั่วไปมิติที่สูงกว่าเราท่านเห็นอะไรมากกว่าเรา และท่านก็รู้ ว่าเรา ควรจะไปทางไหนถึงจะไปได้เร็ว ไปทางไหนถึงจะใช่เส้นทางเอง บางครั้งถึงคุณจะทำทุกอย่างหมดแล้วแต่ถ้าคุณไม่ใช้พลังภายในตัวเองพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังจิต ข้างในหรือตัวตนข้างในของเราหรือสัญชาตญาณ คุณก็ไปผิดทางคุณก็ไม่ได้เสียเวลาชีวิตยุคที่ผ่านมาอาจจะได้ ช้าหน่อยแต่ยุคนี้มันไม่ได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นหนึ่งเลย นะคะสิ่งที่คุณจะต้อง อันนี้มันยังต้องใช้ได้อยู่ดิฉันเริ่มเห็นผลแล้วดิฉันเริ่มกลับเอามาใช้แล้วดิฉันต้องใส่เสื้อผ้าอย่างนี้ดิฉันต้องทำงานหันหน้าไปทิศนี้ดิฉันต้องทำตัวแบบนี้แบบนี้ดิฉันกำลังทยอยที่จะมาปรับภายนอกแล้วเพราะภายในใจของดิฉันภายในของดิฉันปรับเปลี่ยนได้แล้วดิฉันเชื่อมต่อดิฉันสามารถ ใช้ ได้สื่อกับครูบาอาจารย์ท่านมาสอนในอีกมิติได้อันนี้มันเป็นปัจจตังเหมือนกันนะคะเป็นเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตนคุณจะต้องไปฝึกทำสมาธิอยู่เรื่อยๆจริงๆแล้วเรื่องของการ ฟังสัญชาตญาณตัวเองภายในเนี่ยนะคะหรือครูบาอาจารย์ครุภายในของเราเนี่ยดิฉันเคยมีคลิปไว้เหมือนกันคุณจะเจอตรงนั้นได้คุณต้องนั่งสมาธิมากๆเลยแล้วสื่อกับท่านได้เพราะคุณไม่สามารถท่านสื่อเราได้ทางจิตคุณไม่สามารถสื่อเราได้ทางจิตที่วุ่นๆเนี่ยคุณไม่ได้แน่ๆเพราะว่าเป็นพลังงานคนละมิติคนละพลังงานกันนะพอดิฉันรู้ดิฉันก็ทำสมาธิอยู่บ่อยๆเวลาดิฉันต้องการคำตอบอะไรดิฉันจะได้จากตรงนั้นสื่อนั่งสมาธิสื่อถึงท่านขอพลังครูบาอาจารย์หรือแม้แต่พลังภายในจิตตัวตนของเราข้างในหรือสัญชาตญาณ เขาก็จะให้ข้อมูลเรามาเราจะรู้ว่าพอเราขออยากให้ท่านช่วยตรงนี้บอกตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวท่านจะให้ข้อมูลตึ้งๆในหัวมานิดๆหน่อยๆที่พอจะบอกได้หรือไม่ก็ กระตุ้นให้เราไปฟังคลิปฟังอะไรต่างๆนั่นคือคำตอบ นี่คือการสื่อสารและมันทำให้ดิฉันมาถูกทางทุกวันนี้ดิฉันเริ่มมาถูกทางรู้แล้วว่าอะไรคือเส้นทางของเรารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วโฟลว์ทำแล้วเรารักเราชอบนั่นแหละคือเส้นทางและมันกำลังจะพาเราไปสู่ความสำเร็จอย่างที่เราต้องการและปรารถนา เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำทุกอย่างหมดแล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามปรับแต่งตัวเองฮวงจุ้ยภายนอกภายในหรือแม้แต่ตรงนี้แล้วยังไม่ได้คุณกลับไปตั้งหลักนั่งสมาธิ เชื่อมต่อกับจิตภายในของคุณหรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวเองอยู่มีเทวดาประจำตัวอยู่ซึ่งท่านจะ คอยบอกเราอยู่ตลอดเวลาแหละแต่ว่าเราเองไม่เคยศึกษาไม่เคยรู้ไม่เคยใช้ชีวิตในการสื่อสารกับท่าน มันคือวิธีเดียวคือการฝึกสมาธิทำให้จิตนิ่งและถาม พอดิฉันรู้ตรงนั้นดิฉันเปลี่ยนหมดเลยตัวเองว่าให้เส้นไหนกันแน่ที่คือชีวิตฉันที่ผ่านมาคือประสบการณ์แต่ต่อจากนี้ที่ดิฉันทำอยู่ คือเส้นทางของดิฉัน แล้วเวลาดิฉันทำดิฉันก็มีความสุขมากโอ้แล้วมันก็จะโฟลว์คุณก็จะเจออะไรที่ลื่นไหลนะคะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะแอบช่วยคุณมานะคุณต้องสังเกตว่าท่านช่วยเราอย่างไร อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนิดนึงใครเชื่อก็ลองปฏิบัตินะคะเรื่องของมิติต่างมิติเนี่ยไม่ว่าจะมิติด้านไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรบางครั้งเนี่ย คนก็ไม่ค่อยเชื่อเราก็ไม่ว่ากันนะคะนอกจากถึงเวลาแล้วคุณได้สัมผัสหรือถ้าคุณอยากลองคุณก็ไปทำอย่างที่ดิฉันบอกนะคะนั่งสมาธิและสัมผัสนะมีคลิปเก่าๆว่างๆดิฉันจะมาทำซ้ำให้คุณอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะเพราะว่าคุณจะต้องไปดูคลิปเก่าๆเยอะมากหรือการเชื่อมต่อกับ จริงๆมันมีคลิปอีกเยอะแยะ เอาไว้ว่างดิฉันจะมาทำให้อีกรอบหนึ่งนะคะให้เป็นปัจจุบันอีกรอบหนึ่งให้คุณฟังตรงนี้ดิฉันได้ค้นพบนะคะเพราะฉะนั้น คลิปต่อไปดิฉันมาคุยให้คุณฟังแน่นอนสำหรับเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าคุณทำจริงๆมันทำไปด้วยกันได้เปลี่ยนตัวเองภายนอกภายในพร้อมทั้งเปลี่ยนฮวงจุ้ยสถานที่ไปด้วยพร้อมๆกันเลยก็ได้ นะคะหรือบางคนจะเปลี่ยนตัวเองฮวงจุ้ยตัวเองก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้แล้วแต่สะดวกแล้วแต่จริตแล้วแต่ว่าคุณสะดวกแบบไหนไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ดิฉันเริ่มเห็นผลนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็กำลังจะมาปรับเปลี่ยน ไปเรื่อยๆ เพราะมันมีหลายจุดมาก โอเคไหมคะ ปรับฮวงจุ้ยสถานที่โยกย้ายฟ้าดินอะไรของคุณ ตรงนั้นนะคะ ปรับตัวเองก่อน และการที่คุณจะไปได้ถูกทิศถูกทางนะคะ ปรับฮวงจุ้ยตัวคุณอะไรเรียบร้อยแล้ว คุณจะไปได้ถูกทิศถูกทาง คุณไม่เสียเวลาคุณจะต้องไปเชื่อมต่อ ถามเทวดาประจำตัวของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณ หรือจิตวิญญาณสัญชาตญาณในตัวคุณ ว่าอันไหนกันแน่คือเส้นทางของฉัน ทุกอย่างมันจะต้องรวมกันหมด คุณรู้จากท่านแล้ว คุณรู้จากตัวตนภายในหรือสัญชาตญาณคุณแล้วเนี่ย คุณปรับทุกอย่างแล้ว พวกเหล่านี้ก็เอื้อคือมันต้องใช้ร่วมกันหมดนะคะ แม้แต่เรื่องหินที่ดิฉันมีอันนี้นะคะ คุณปรับทุกอย่างแล้ว แล้วคุณจะได้ในสิ่งนั้น จะเป็นในสิ่งนั้น คุณจะมีความสุขในเส้นทางของคุณตลอดชีวิต คนที่บอกคุณได้คือตัวตนข้างในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างในคุณ นะคะโอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ